จากฮอกวอตส์ เออฉันอยู่ในเหตุการณ์หนึ่งเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าไรเคนน่ะเธอรู้จักไรเคนหรือเปล่าน่ะ
อืมถ้าอ่านหนังสือมาก็น่าจะพอรู้อยู่นะคะใช่
พอดีว่าเขามาตะกบ
และแค่มันเป็นมนุษย์ เป็นคำสาป
เพื่อนฉันน่ะที่ชื่อคาริน่าคอสสลบลงไปเลยน่ะ
อืมต่อหน้าต่อตาเลยนะคะปกติแล้วพวกไลแคนมันจะแปลงกายแค่เฉพาะช่วงเขาเรียกว่าไงดี
ตอนกลางคืนน่ะ
มีช่วงเวลาของมันอะใช่
แต่ว่ารูปร่างเขาเหมือนหมาป่าเลยนะ สงสัยเหมือนกันน่ะแล้วคือช่วงนั้นเหตุการณ์ปั่นป่วนที่ฮอกวอตส์เกิดบ่อยครั้งมากเลยน่ะ
แต่ละคนรู้ไหมเราอ่านหนังสือเองได้เหรอเรื่องพวกเนี้ยหมายถึงว่าของเราเนี่ย
ใช่ฉันเลยแบบว่า ไม่แน่ใจว่ามันเกิด
มันต้องเรียนสัตว์วิเศษปะ
อาเพศ กับฮอกวอตส์หรือเปล่า
อืม
แต่ว่าคืนที่ฮอกวอตส์ล่มสลายฉันไม่อยู่นะ เออฉันอาจจะเล่าไม่
ล่มสลาย
มันประมาณว่าเขาเรียกว่า ผู้ช่วงชิงน่ะเขาเข้ามายึดที่ฮอกวอตส์น่ะ ใช่ แล้วโจมตีต่างๆปราสาทถล่มลงหมดเลยน่ะ เธอสงสัยตรงไหนหรือเปล่าน่ะ
ฮอกวอตส์ล่มสลาย
เอา กับการสลายของฮอกวอตส์ด้วยนะ ใช่เอ่ม ฉันก็เคย ต่างอากาศน่ะมันเหมือนคล้าย แคมป์น่ะแคมป์ไฟน่ะแล้วฉันก็ โดน พวกแวมไพร์ไล่ล่าน่ะ ใช่ คือตอนนั้น ที่ฮอกวอตส์ปั่นป่วนไปหมดน่ะ
อ่าแต่ว่าพวกไรแคนกับแวมไพร์มันเข้ามาในฮอกวอตส์เหรอคะ
ใช่น่ะเหมือนแบบวิ่งไล่กัดเด็กนักเรียนต่างๆเลยน่ะ
อืมแต่ส่วนใหญ่แล้วพวกไลแคนกับแวมไพร์ก่อนที่จะ กลายร่างหรือก่อนที่จะแบบออกล่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนมาก่อนแสดงว่าฮอกวอตส์ก็คือให้บุคลากรภายนอกเข้ามาเหรอ
เอ่อฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงน่ะแต่ว่าแวมไพร์ตัวนั้นใส่ชุดบ้านสีเขียวน่ะ บ้านซิทลีนน่ะใช่
อืมแสดงว่า
แต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่าเขาปลอมตัวหรือเปล่า
ถ้าไม่ปลอมตัวก็คงเป็นคนจากบ้านสลิธีรินอย่างนั้นเหรอ
เออไม่แน่ใจน่ะไม่เคยเห็นหน้าตาของเด็กคนนั้นเลยน่ะ
แต่ว่าเท่าที่ฉันได้ยินมาฮอกวอตส์เป็นโรงเรียนที่เขาเรียกว่าไงปลอดภัยที่สุดหรือเปล่า
เออเหมือนเกิดอาเพศหรือเปล่าน่ะช่วงนั้นแบบว่าสิ่งชั่วร้ายเข้ามาเต็มเลยน่ะ ฉันเล่าแล้วฉันจะเสียใจ
ก็น่าจะชั่วร้ายจริงแล้วก็น่าจะเกิดอาเพศจริงไม่งั้นทุกคนคงไม่ย้ายมาอยู่ที่นี่
เออเอมิโกะเธอจำเหตุการณ์ต่างๆได้ไหมน่ะ
อ๋อแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นหรอ
เออฮอกวอตส์ล่มสลายน่ะ
อ่าแบบว่าตอนนั้นก็มีพวก ผู้ช่วงชิงน่ะมา เหมือนทำร้าย พวกเราแล้วก็ ถล่มอาคารปราสาทหมดเลย จนพวกเราไม่รู้ว่า มาอยู่ที่นี่เพราะว่าลูกแก้วที่ศาสตราจารย์ใหญ่เขาเป็นคนทำขึ้นหรือเปล่า
อ๋อใช่เออลืมไปว่าฉันได้เก็บข้าวของมาเต็มเลยน่ะพวกเครื่องเทศอะไรแบบนี้น่ะเธอสนใจเครื่องเทศกับฉันไหมน่ะ
อืมสำหรับทำอาหารเหรอเธอไปเก็บมาจากไหนอ่ะ
อาพอดีว่าบ้านฉันส่งออกเครื่องเทศของอินเดียน่ะ
อ่ะฮะส่งออกเครื่องเทศของอินเดียเธอก็เลยเก็บใส่กระเป๋ามาด้วยถูกไหม
ใช่น่ะฉันเอา
เธอมีแบบว่า ตะเกียงหรือเปล่า
อะไรนะ
เธอมีตะเกียงแก้วหรือเปล่า
เอา อินเดียไม่มีตะเกียงแก้วนะ
อืม แบบอันเนี้ย แบบ
ว่าเอกลักษณ์ของคนอินเดียคือชุดสารีน่ะฉันเอามาเต็มเลยน่ะเต็มกระเป๋าน่ะ
<laughs>
ฉันจำได้ว่าคุณมิราเคยบอกว่า ได้เตรียมเครื่อง อะไรนะคะ เครื่องเทศมาเยอะเลยเหรอคะตอนที่ อพยพมาจากฮอกสวอตนะคะ
ใช่น่ะฉันเอามาเต็มเลยน่ะ นอนนะ
แบบว่าไปว่างๆคุณมิรา แนะนำเครื่องเทศ จากประเทศอินเดียใช่ไหมคะ
ใช่น่ะ
ให้ฉันรู้จักหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเออฉันขอไปดูก่อนว่าฉันได้อะไรมาบ้างน่ะเพราะตอนนั้นคือทางฮอกวอตส์บอกว่าประกาศทางเออไม่ใช่ดิไม่ใช่สิประกาศน่ะนิตยสารว่าให้นักเรียนฮอกวอตส์ทุกคนรีบเก็บข้าวของน่ะ
คนที่สองที่ฟังไม่รู้เรื่อง
ฉันไม่รู้ว่าฉันเอาอะไรมาบ้างน่ะ
ต่อจากทิวรา ต่อจากคุณดา
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
มาดูกันว่าใครจะชิงตำแหน่ง เออแบบมีคำถามนะผู้ช่วงชิงคืออะไร
อ้าว มันคืออะไรน่ะ
เออไม่
อธิบายได้ไหมน่ะเอมิโกะ
เมื่อกี้ที่ใช่เมื่อกี้ที่ ใช่เมื่อกี้ที่ยูมิโกะพูด
อะอะไรนะฉันพูดอะไรนะฉันลืม
เธอพูดเกี่ยวกับผู้ช่วงชิงน่ะใช่
ผู้ช่วงชิงน่ะ
อะทำไมหรอ
เออฉันแค่ถามว่าผู้ช่วงชิงคืออะไรอ่ะใช่
ก็แบบว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะฉันไม่ค่อยรู้รายละเอียดอะไรมากเลยนะ
อ่ารู้แค่ว่าสิ่งที่บุกฮอกวอตส์คือผู้ช่วงชิงถูกไหม
ใช่น่ะ
แล้วเขาจะตามมาถึงที่นี่หรือเปล่า
เอ่อฉัน
ไม่แน่ใจเลยนะ ฉันว่าไม่น่ามาละมา
ไม่รู้น่ะ
แต่ว่าที่นี่อาจจะ ปลอดภัยนะปะ แต่เมื่อวานฉันไปตั้งแคมป์กับชมรมสัตว์วิเศษมา ก็โดนโทรบุกนะ
เอาตายสิแต่ว่าโทนี่ก็บุกบ่อยนะที่ฮอกวอตส์น่ะ
ใช่แล้วก็เอามีปลาฉลามด้วยตอนที่ฉันไปตกปลากัน แล้วก็เหมือนได้ยินเสียงไซเรนแล้วก็เหมือนเจอไซเรน ที่มีหางเหมือนปลาเนี่ย
เหมือนพวกเธอจะ เจออะไรแบบนี้เยอะจังเลยนะคะน่าตื่นเต้นจัง
เออ ใช่น่ะฉันแบบว่า ฉันยังแบบว่าเก็บความรู้สึกไว้ที่ฮอกวอตส์ อยู่น่ะแบบประมาณว่ายังสูญเสียและความเศร้าอยู่น่ะใช่
อ๋อเข้าใจได้ค่ะ
เออพวกเธอไม่ต้องไปสนใจคำประกาศนะที่เกี่ยวกับว่าไม่ไว้วางใจเด็กปารีสน่ะ เพราะฉันก็เข้าใจได้ว่าเขาอาจจะคิดแบบนั้นได้น่ะ
อ๋อ
มันเป็นบาดแผลน่ะใช่
อืมบาดแผลจากการถูกบุกรุกสินะคะก็เลยคิดว่าเด็กอายุ11ไม่น่าไว้วางใจ
เอาตายสิ
แปลกจังเลยนะคะฮอกวอตส์ ตั้งอยู่ แถบลอนดอนแต่ว่า อพยพมาอยู่ที่นี่แถบเมืองฝรั่งเศส แต่ตัว เด็กที่มาจากปารีสจะคิดไม่ดีไม่ร้ายด้วย อันนี้น่าแปลกดีจังเลยนะคะ
ไม่ค่อยเข้าใจความคิดของพวกเขาเหมือนกัน
นั่นสินะคะสรุปแล้วใครมาพึ่งใครกันแน่นะคะ
อ่ะใช่แบบว่ามูน
ฉันแบบว่าฉันคิดว่ามันอาจจะมีคนที่ต่อต้านเรื่องนี้อยู่ก็เป็นได้ เพราะว่าเหมือนที่ฉันคุยกับมันพี่ ฉันว่าเราอย่าไปใส่ใจเรื่องนี้กันเลยดี
ใช่น่ะฉันคิดว่าอาจจะเป็นบาดแผลเขาอาจจะเขียนอะไรแบบนั้นลงไปน่ะเธอไม่ต้องไปคิดมากนะ
เพราะว่าฉันคิดว่าต่างคนก็ต่าง แบบว่า มากันอยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัยใช่ไหมล่ะแต่อีกอย่างพวกเธอก็ไม่รู้ว่าพวกเธอมาที่นี่กันได้ยังไง
อืม
เออถามว่าไม่รู้เหรอก็รู้นะเพราะถามกันก็มีเหตุให้มาเหมือนกันหมดนี่คะ ใช่
ตายสิ
เออ
นั่นสิแต่หมายว่าเหตุอะไรถึงแบบว่าพวกเธอถึงมาที่อยู่ที่นี่กันงั้นน่ะ
อือฮึ <coughs> เอาง่ายๆนะจากข้อสันนิษฐานอะใช่ จริงๆแล้วบาบาตงอาจจะต้องเปิดรับเด็กอายุ11ปีเข้าเรียนแต่เกิดการหายไปจากข่าวที่มีการลงน่ะใช่ทุกคนรู้หมดว่าบาบาตงหายไปทำให้เด็กอายุ11ปีหรือรุ่นที่จะต้องเข้าเรียนไม่ได้เข้าเรียนเลือกที่จะเรียนโฮมสคูลน่ะใช่แล้วอยู่ดีๆก็มีจดหมายส่งมาหาพวกเราทันทีที่เราแบบ เปิดอ่านจดหมายน่ะเราก็ค่อยๆหายมาที่นี่ทีละคนทีละคนน่ะใช่
โอ้ตายจริงอาจจะเป็นพรสวรรค์หรือเปล่านะ
เพื่อนข้างบ้านของ อืมเด็ก หลายๆคนจำนวนหลายร้อยคนอะนะเป็นพรสวรรค์ฉันว่าน่าจะเกิดเหตุบางอย่างแหละใช่ <coughs> แล้วก็เขาเรียกว่าไงดีเพื่อนข้างบ้านฉันที่เขาไม่ได้เรียนไม่ได้เข้าเรียนตอนอายุ11ปีน่ะเขาเลือกที่จะรอเรียนตอนอายุ12ปี
นั่นสิ
เพื่อให้ ได้เรียนพร้อมกับน้องของเขา กลับไม่ได้ย้ายมาที่นี่นะใช่
โอ้ตายสิ ว่าคำสาปกันแน่นะ
อาจจะเป็นเพราะว่าตอนแรกโบบาตงหายไปแล้วอยู่ดีๆ อาจจะเป็นเวทมนต์ที่เขากำหนดไว้ที่จะต้องส่งจดหมายหาเหล่าผู้พิเศษตัวน้อยที่อายุ11ปีที่จะต้องส่งจดหมายมาให้น่ะใช่พออยู่ดีๆมีโบบาตงโผล่มาไม่รู้แหละว่าจะโผล่จากอะไรแต่อย่างที่เธอบอกว่า พวกเธอมาที่นี่จากลูกแก้วที่ศาสตราจารย์ใหญ่สร้างถูกไหม แปลว่าลูกแก้วตรงนั้นอาจจะ เป็นสิ่งที่ทำให้เวทมนต์ตรงนั้นจับได้ว่ามีโบบาตงขึ้นมาน่ะใช่
อาจจะเป็นแบบว่าพรหมลิขิตหรือว่าจิตเชื่อมโยงน่ะ
<coughs> เออ อืมจ้ะ
หรือเปล่า
อืม
ฉันคิดแบบนั้นนะ
จ้ะ
ที่ทำให้พวกเรามาเจอกันน่ะ
<coughs> กูเข้าใจแล้วทำไมมันอยู่เบเลเฟย อืมอาจจะใช่นะใช่ แต่เบเลเฟยมันมองโลกแห่งความเป็นจริงด้วยความเป็นจริงนะ พี่เป็นจริงกี่โมงพี่อยู่ปาปิยองลิสหรือเปล่า
เอ่อ อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะฉันจะลืมนะเออคนข้างนั่งนั่งข้างๆเออเอมิโกะขอโทษด้วยนะฉันจำช
อ๋อ ไม่เป็นื่
ออะไรนะ
ยูมิโกะ
ไรค่ะคุณมิรา ตอนนั้นคนเยอะด้วยคุณอาจจะจำทุกคนไม่ได้นะคะ
ฉันขอโทษด้วย
ฉันซิลินเทียชองอองครีเยตค่ะ
ซารินเทียใช่ไหมเออแล้วเธอมาได้ยังไงน่ะ
อ๋อใช่ค่ะ อ๋อฉันมาจากปารีสค่ะ อาจจะเป็นเหมือนกับทุกคนนะคะที่อ่านจดหมายแล้ว ทุกอย่างก็เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว แล้วทุกคนก็รวมตัวกันที่สถานที่แห่งนั้นนะคะ
โอ้ตายจริง
ประมาณนี้ค่ะคุณมิรา
เออฉัน
ไม่รู้ว่าอะไรเหรอ
การต่างๆที่ฮอกวอตส์ ถ้าเราจะเมาส์กันฉันควรจะพาคาริน่าคอร์สมาเล่าด้วยน่ะเพราะคาริน่าคอร์สน่ะเขาอยู่ทุกเหตุการณ์เลยน่ะ
อ๋อใช่นะ
อยู่ทุกเหตุการณ์เลยเหรอ
ถูกต้อง
อืม
ดีจังเลยนะคะ
แบบว่าเขาอยู่ทุกเหตุการณ์คือเขาเป็นคนโชคดีหรือโชคร้ายฉันว่าน่าจะโชคร้ายมากกว่านะ
ฉันคิดว่าเขาต้องการวิ่งเข้าหาปัญหาน่ะเอา
อ่า
เอิ่มเราเป็นเด็กอายุ11ปีเราควรแบบว่ามีการแบบ อยากรู้อยากเห็นน่ะ ใช่ ที่เหตุการณ์ที่ฉันเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆในฮอกวอตส์เพราะฉันก็อยากรู้อยากเห็นเหตุการณ์น่ะ
อืมเข้าใจได้นะเพราะว่าการที่เราอยากรู้อยากเห็นแปลว่าเราต้องมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วว่าบุคลากรบางท่านอาจจะช่วยเราได้นะใช่ เธออาจจะวิ่งเข้าไปในตอนที่มีศาสตราจารย์
ถูกต้องแล้วน่ะ
โอ้
อยู่หรือมีบุคลากรอื่นๆคอยดูแลอยู่หรือเปล่า
สวัสดีค่ะรุ่นพี่ฉี
ก็ไม่
สวัสดี
ไปไหนหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวฉัน ขอวิ่งดูสักครู่นะแป๊บนึง
ได้เลยค่ะ
เขาเป็นรุ่นพี่เหรอทำไมเขายังพกตุ๊กตาอยู่
เออ ใช่ค่ะรุ่นพี่แต่ว่าเรื่องพกตุ๊กตาไม่แน่ใจเลยค่ะ
อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่เขาเก็บทันก่อนย้ายมาหรือเปล่า
อ่ะเหมือนฉันน่ะ
อาจจะใช่นะคะ
ที่ เครื่องเทศแล้วก็ชุดสาหร่ของฉันมากเพราะมันเป็นราคาแพงมากที่แม่ฉันส่งมาให้น่ะ
เอ๊ะ
อ่ะแล้วเอมิโกะเธอเก็บอะไรมาบ้างน่ะที่ฮอกวอตส์
นี่มีล่าฉันชื่อยูมิโกะ
ยูมิโกะพูดผิดน่ะ
ฉันก็เก็บมาทุกอย่างเลยนะใช่
แล้วมีของยึดเหนี่ยวจิตใจ เช่นแบบ ชุดสาลี่หรือว่าตุ๊กตาอะไรแบบนี้ไหมน่ะ
เหมือนจะไม่มีนะ ฉันก็เก็บแต่ของที่จำเป็นเท่านั้นแหละ
โอ้ตายจริง เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบว่ากะทันหันมากเลยน่ะพวกฉันยังไม่ตั้งตัวเลยน่ะ ใช่ แล้วพวกเธอเรียนวิชาคาถากันหรือยังนะ
เรียบร้อยแล้ว
แล้ว เธอล่ะ
อืมพวกเราเรียนแล้วน่ะใช่
โอ้ตายจริงแต่ว่า บทเรียนมันก็น่าจะคล้ายๆกับตอนที่เราเรียนที่ฮอกวอตส์หรือเปล่า
อืมฉันไม่รู้เลยน่ะใช่ก็ถ้าเป็นศาสตราจารย์คนเดิมก็คงสอนเหมือนกันบทเรียนเหมือนกัน
ฉันเลย
เอ๊ะเหมือนมีคนเคยเป็นอยู่นะ
ฉันขอส่ง ลองส่งจดหมายหาคาริน่าคอร์แป๊บนึงนะ
อ๋อได้เลยนะ
โอเคน่ะฉันส่งไปแล้วเดี๋ยวรอเขาตอบกลับนะ
แต่ว่าส่งไปถึงใช่ไหมนะ
อืมเหมือนว่าเขาตื่นแล้วนะแต่ว่า
โอ้
จะถึงนะ อืม ฉันขอ ใช้ความคิดสักครู่นะ
อ๋อได้
อือฮึ
ฉันไปเดินดูวิวฟองก่อนนะ เอ้ยขอโทษที
เดี๋ยวฉันมานะ ทุกคน
มาแล้ว อะไรคือลงน้ำ เอ๊ะคนเด็กคนหนึ่งที่เหลือไปไหนอะ
เอ้าแล้วสองคนนั้นเขาไปไหนน่ะ
เหมือนจะไปเดินดูรอบ ๆ
นั่งอยู่ข้างๆตัวเองแท้ๆ
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกัน
โอ
ไว้
ครับ
เคไว้เจอกันค่ะ
เจอกันจ้า
เอิม คิดว่าไง
ก็เก็บข้อมูลต่อไปแต่ว่า เขาก็เป็นเด็กเขาก็เลยพูด ไม่
ไม่รู้เรื่อง
ประมาณนั้นนะ
อือฮึ
แบบว่า
บ้านเบลเฟยจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าจะ get แบบว่า จะต้อง get ตรงข้อมูลตรงไหนนะใช่แต่ว่าก็
อืมพี่จะต้องเก็ตคำว่าเป็นพรหมลิขิตอ่ะใช่บ้านเบลเฟยบอกว่าเป็นพรหมลิขิตไม่ใช่บ้านเบลเฟยมองโลกตามหลักความเป็นจริงหรอเกิดแก่เจ็บตาย ถูกมองยังไงให้เป็นพรหมลิขิตอ่ะความเป็นจริงมันคือพรหมลิขิตยังไงอ่ะ
บางทีมันอาจจะไม่ได้เลือกบ้านตามไอ้นี่ก็ได้แบบว่าเหมาะสมที่สุดแต่ว่า
อือฮึสิ่งที่ขาดที่สุดใช่
มันอาจจะเป็นไอ้นี่ไงแบบว่า มันก็เหมาะสมที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับบ้านอื่นแหละใช่
เหมาะสมกับเขาเหรอ
บางทีมันก็อาจจะมีคนที่ไม่สามารถอยู่ไหนได้เลยนะใช่
อืมเขาอาจจะคิดว่ามันคล้ายกับบ้านฮัฟหรือเปล่า อ๋
ฉันว่าบางทีบางคนมันอาจจะแบบว่าเข้าบ้านนี้ยิ่งแล้วใหญ่อะไรเงี้ยเข้าใจหรือเปล่าแบบว่า
อ อือฮึ
แล้วบ้านนี้ก็อีกไม่ได้อีกเนี่ยบ้านนี้คือ มีความ sync กันที่สุดแล้วใช่แต่แบบบ้านอื่นมันอาจจะไม่มีส่วน sync เลยนะ
เหรอ โอเคอะ
อาจจะนะ
โอเคเลยมองโลกตามความเป็นจริงแต่บอกว่าการที่เราได้มาที่นี่คือพรหมลิขิตทั้งๆที่เขาไม่มองเลยว่า เออเขาเรียกว่าไงดีคาถามันก็คงจะเหมือนกับระบบอะไรสักอย่างแหละเนาะใช่ที่แบบว่าบางสิ่งหายไปพอมีบางอย่างมาแทนแล้วมีอะไรเชื่อมกันมันก็เลยเกิดสิ่งนั้นขึ้นมา แต่เขามองว่าเป็นพรหมลิขิตอะใช่เขาไม่ได้มองเพื่อพยายามคิดตามอะว่ามันเกิดจากอะไรหลักเหตุและผลแต่เขาดันมองว่ามันเป็นพรหมลิขิตเอะอะเอะอะก็อ้างพรหมลิขิตไว้ก่อนน่ะใช่
นั่นน่ะสิ
แบบเด็ก200คนมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายแปลว่าเป็นพรหมลิขิตอะใช่เป็นพลังวิเศษของใครอะ200คนหายมาพร้อมกันเป็นพลังวิเศษของใคร ของเราคนใดคนหนึ่งเหรอแบบว่าฉันเหงาจังเลยฉันโดดเดี่ยวจังเลยฉันอยากมีเพื่อน200คนขอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่ปัสกาเซ่ใช่
อย่างนั้นสินะ
<chuckles> มันต้องไม่อย่างนั้นสิใช่มันต้องเป็นไปไม่ได้น่ะใช่
ก็มุมมองคนที่ไม่ได้สนใจก็คงจะ
เขาไม่ได้สนใจทั้งๆที่เขาบอกว่าเขาอยู่ในที่ที่อันตรายแบบว่าโดนบุกขนาดเขายังพูดเลยว่าโดนตะปบโดนข่วนอะใช่
ใช้คำพูดแบบนั้น เพื่อนเขาไม่ใช่เหรอเขาโดนด้วยเหรอ
อืมหมายถึงว่าเขาเห็นต่อหน้าน่ะใช่
อาจจะ อ่า
<chuckles> เออถ้าอย่างนั้นฉันแบบขอตัวเข้า เขาเรียกว่าไงดีน่ะไปเข้าบ้านก่อนน่ะใช่ จะไปอาบน้ำเตรียมตัวเข้าหอนอน
อ๋อโอเค
วันนี้เป็นวันอาบน้ำใหญ่ใช่อาจจะนอนนานหน่อยด้วยใช่จะนอนให้ครบเลย18
อาบน้ำใหญ่สินะ
ชั่วโมงใช่
อ่าฮะ
นอนให้ครบ 8 แก้ว
ฟอสซิเออร์นายด้วยหรือเปล่า นายจะไปด้วยหรือเปล่านะฟอสซิเออร์
น่าจะไปเหมือนกัน
เอออย่างนั้นสินะวันนี้ก็ดูเป็นวันที่คนเราน่าจะต้องพักผ่อนกันนานนะ เพราะดูแล้วก็ไม่น่ามีใครจะตื่นอยู่หรอก
ใช่
คิดว่านะ
อาจจะบันเทิงหลังจากนี้น่ะใช่เขาอาจจะตื่นอีกทีหลัง4
อาจจะมีกำลังตื่นหรือเปล่า
ทุ่ม
พอเขาตื่นฉันอาจจะหลับก็ได้นะดูทรงแล้ว
อือฮึถ้างั้นไปก่อนนะคะไว้เจอกันค่ะ
ไว้เจอกันไว้เจอ
ไว้เจอกันไว้เจอ
คิด ว่าน่าจะ
กัน
กัน
ตื่นประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง
มาร์เกิลสินะ
มักเกิลค่ะใช่โอเคค่ะ
โชคดีนะ
โชคดีค่ะ หนูไม่มีเลขจดหมายพี่ด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าสี่ทุ่มครึ่งมักเกิลพี่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนพี่มูมูอาจจะต้องมารอ ตรงนั้นที่นัดไว้ใช่
เจอกันตรงนั้นโอเค
โอเค
สี่ทุ่มครึ่งนะ late ไม่เกิน5
โอ
ทุ่มละกัน
โอเคแล้วเจอกันค่ะ
ได้จ้าไว้เจอกัน
โอ้
ต้องตั้งท่าให้
ได้ แหมคิดถึงนะ
ยินหยิบฉลากกินแบ่ง โอ้ หายไปแล้วไม่ทัน ไปค่ะ ใช่ เจสซี่ ฝันดี
ฝันดี
<laughs>